ชมนะคะและขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ กำลังพลทหารนะคะที่มาช่วยดูแลพระสงฆ์บนหลังช้างนะคะคอยรับสิ่งของจาก
เมื่อคืนก็มาด้วยนะเมื่อคืน
พระสงฆ์ใช่ค่ะค่ะ
ปรับสถานที่
ดูสิคะ
โอ้โห
ดูแล้วเข้มแข็งมากๆเลยนะคะระวังเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะฮะ ขอบคุณลุงบุญเสริมนะฮะจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ลุงบุญเสริมตู้มาทุกครั้งนะบอกว่ามาทุกครั้งที่ มีการตักบาตรนะครับเรารู้สึกว่าไม่ได้มีการจัดงานประเพณีตักบาตรมาประมาณสัก2 ปีนะ2 ปี ปีนี้สถานการณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็เลยบอกว่างานที่จะกระตุ้นเรื่องราวของเศรษฐกิจไม่ว่าเศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจรากหญ้าหรือฐานเศรษฐกิจอะไรก็ตามนะครับผู้ว่าเห็นว่าควรจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจและเฉพาะในเดือนหน้าสีเสียงนะครับให้กับทุกท่านแล้วก็ นักท่องเที่ยวมาในช่วงยมถาวรนะฮะตอนนี้เราได้เปิดแล้ว
ค่ะ กำลังเปิดหรือยังคะ
นะเปิดแล้ว เปิดนะฮะเปิดแล้วก็
ค่ะ
วันที่ 4 กันยายนเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เราจะมีการ จัดวิ่ง
ค่ะ
วิ่งมาราธอนจากหน้าที่ว่าการอำเภอกาบเชิงไปด่านช่องจอมรู้ไหมว่ากี่กิโล
วันที่ โอ้กี่กิโลคะ
12 กิโลนะฮะ
12 กิโลต้องไปฟิตแล้วค่ะต้องพิชิตกันแล้วก็ไปฟิต
โอ้โห บรรดานักวิ่งไม่ต้องห่วงเลยครับพี่
เป็น ใคร
สุนทรโอ้โหซับวิ่งแน่เลย
12 กิโลถ้าไม่ไหว ได้ทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงในส่วนของ การ ได้ ถ่ายภาพนะคะเก็บภาพแห่งความประทับใจนะคะต้องบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะเรายังมีเวลาอีกมากใจเย็นๆนะคะอยู่กับช้างเขาเคลื่อนไหวแบบช้าๆไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะค่ะ